สวัสดีครับพี่น้อง เดี๋ยวสิพามาหมักเนาะบัดนี้เนาะ ว่างหั่นนี่หั่น บัดนี้คลิปนี้สิพามาหมักเบิ่งว่าสิเป็นแนวใดเนาะพี่น้องเนาะ นี่ อันนี้หั่นแล้วพี่น้อง ได้ถังหนึ่ง ถังหนึ่งพอดีเลย ได้ถังหนึ่งพุ้นนะ โอ้ย บ่แม่นน้อยๆ ได้ถังบางยาวหนึ่งเนาะ บัดนี้ก็สิใส่อันอิหยังล่ะ สิเอาใส่อัน ฮ้องหยังวะ น้ำตาลเนาะพี่น้องเนาะ ใส่น้ำตาลนี่หยังก็ได้ บ่จำเป็นจะต้องว่าน้ำตาลอันโน่นอันนี้ดอกพี่น้อง เพิ่นนั่นน่ะก็ได้ เอ้ย ข้อยหาหม่องตั้งขากล้องก่อนพี่น้องเอ้ย ตั้งก็บ่ได้ บ่ดีบ่มี ยังวะ นั่นละ บาดนี้เดี๋ยวข้อยสิพาไปปรุงเด้อบาดนี้ ตอนนี้ข้อยถ่ายให้เบิ่ง มีน้ำโลพี่น้อง ข้อยสิใส่หมดเลย เพราะว่าแล้วแต่ว่าหมู่เจ้าสิใส่เนาะ ธรรมดานี่เขาสิใส่น้ำนำ แต่ว่าข้อยสิบ่ใส่น้ำ เนาะพี่น้องเนาะ เอาไม้คน คน คน บัดนี้ก็สิแกะน้ำตาล น้ำตาล 3 กิโล น้ำตาลทรายขาวนะคะ เนี่ย เห็นบ่ ข้อยก็สิเอามาหมัก เอามาหมักเพิ่น บัดนี้เดี๋ยวสิมาทำเป็นการ ขาว เอ้ย น้ำตาลขาว แต่ว่าถ้าเฮาได้อันน้ำตาลอันนั้น มันหมดเนาะ อยู่ช็อปมันหมด อยู่ห้างมันหมด ข้อยก็เลยได้น้ำตาลอีนี่ ข้อยก็เลยเอาอีนี่เนาะพี่น้องเนาะ บ่ยากดอก เดี๋ยวข้อยเบิ่งกล้องก่อนเด้อพี่น้องเด้อ กล้องก็บ่ได้เห็นข้อยทางฝั่งพุ้น ได้เห็นแต่ฝั่งนี่เนาะ นั่นละ บัดเอาน้ำตาลโรยพี่น้อง โรยไปเลย โรยให้เข้าๆ กันไปเลยเด้อค่ะเด้อ อันบ่เป็นหยังดอกแม่ตา อันโรงงานน้ำตาลมาเอง เราก็เลยใส่อย่างอาลาดของเราเลยแบบ อันนี้หนึ่งไปเลยเนาะ เราเฮาสิเอาไว้เฮ็ดอิหยังก็ได้ กินก็ได้ไว้ แต่ว่าข้อยสิเอาถิ่มไว้ประมาณจัก 3 เดือนหรือปีหนึ่งก็บ่ฮู้พี่น้อง ข้อยสิเฮ็ดนั่นนะ เนี่ย บ่ต้องไปเลือกมันดอกว่าน้ำตาลนี่หยัง ก็ใส่ไป ถ้าเฮาบ่เอาไว้ล้างถ้วยล้างหยัง เฮาก็เอาไว้ มันได้ครบขวบมันแล้วเนาะ ก็ล้างห้องน้ำก็ได้ บ่เป็นหยัง บ่มีปัญหาหยังดอก บ่มี มันยังมีอยู่ นี่ละ ไปหาซื้อมาหมักเด้อพี่น้อง น้ำตาลทรายขาวนี่ โอ้ย บ่เห็นซ้ำพี่น้องเอ้ย มันมืด ยามนั้นมา มันก็ส่องมาก็มืดเนาะ นั่น บัดนี้เดี๋ยวสิพาเบิ่งบัดนี้ อ่ะ เห็นบ่ อย่างคักเลยพี่น้อง น้ำตาลทรายขาว มันก็เอา เดี๋ยวมื้ออื่นเพิ่นก็สิอันนั้นละ น้ำนะพี่น้อง ข้อยบ่ได้ใส่น้ำเด้อ บัดนี้ข้อยสิไปหาฝามาปิดติบัดนี้ เดี๋ยวเพิ่นก็ยั่วตาเอาหา อันนั้นอันนี้ แค่นี้ก็จบละพี่น้อง บ่ต้องไปเฮ็ดหยังมันเลย ก็เอาไว้ซ้ำนั่น พอเอาไว้ซ้ำนี่ก็ เดี๋ยวก็อันนั้นมัน เดี๋ยวก็ 7 มื้อไปเปิดเบิ่ง เดี๋ยวมันสิเป็นน้ำเลยพี่น้อง น้ำจวบจาบเลย นั่นล่ะ จั่งใดก็ ถ้าเห็นว่าคลิปนี้มันดีก็ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งให้นำแหน่เด้อพี่น้องเด้อ เพื่อเป็นกำลังใจให้สาวอุบลอยู่ต่าง